สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูจะมารีวิวสินค้า ห้า ตัวจากแบรนด์ Betapet กันค่ะ ไปเริ่มกันที่ สอง ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะมาเป็นแบบผงไว้โรยอาหาร ขวดที่ หนึ่ง คือ Mobility Healthy Hip and Joint ตัวนี้ทำมาจากหอยแมงภู่นำเข้าจากนิวซีแลนด์ ตัวนี้จะช่วยทั้งบำรุง และเพิ่มน้ำหล่อลื่นให้กับข้อต่อและสะโพกจะทำให้หนูเดินคล่องตัวขึ้น ส่วนตัวที่ สอง นะคะก็คือ Multi Collagen ตัวนี้จะช่วยบำรุงข้อต่อและกระดูกอ่อนให้แข็งแรง บำรุงเส้นขนให้เงางาม ลดการหลุดร่วง เพิ่มความชุ่มชื้นแก่ผิวหนัง ป้องกันโรคหลอดเลือดตีบในสุนัขสายพันธุ์ที่หายใจลำบาก แถมยังช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ไปต่อกันตัวที่ สาม เลยค่ะ นั่นก็คือ Super Premium Beta Glucan ตัวนี้จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับสัตว์เลี้ยง และปรับระดับภูมิต้านทานให้กับสัตว์เลี้ยงที่มีอายุมาก ช่วยลดอาการผิวหนังอักเสบจากโรคผิวหนังเรื้อรัง และยังช่วยดีท็อกลำไส้ให้ระบบขับถ่ายกลับมาสู่ภาวะปกติ ตัวที่ สี่ Salmon Oil หรือว่าน้ำมันแซลมอน ตัวนี้จะช่วยบำรุงทั้งขน สายตากระดูก ช่วยขนนุ่มสวยเงางาม เพิ่มความอยากอาหารให้กับน้อง และตัวสุดท้ายก็คือ Nano Spray ตัวนี้เป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อรักษาแผล จะช่วยสมานแผลบรรเทาอาการคัน ป้องกันการติดเชื้อ และที่สำคัญตัวนี้ไม่มีสารอันตราย น้องสามารถเลียได้นะคะ ปลอดภัยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปลองผสมอาหารให้น้องเอมม่ากินกันค่ะ ตัวแรกคือ Multi Collagen ตัวนี้จะเป็นสารสกัดจากบัวและปลาทะเลน้ำลึก น้องเอมม่าจะใส่ประมาณ หนึ่ง กรัมค่ะ ตัวที่สอง Mobility ตัวนี้ถ้าน้องหนักน้อยกว่า ยี่สิบ กิโล ทานวันละ ห้า กรัมก็จะใช้ หนึ่ง ช้อนค่ะ คลุกให้เข้ากัน จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันแซลมอน หนึ่ง ปั๊ม สุดท้ายตามด้วยเบต้ากลูแคน ตัวนี้จะใช้ สองจุดห้า มิลลิลิตร เอิ่มฉีดพลาดเดี๋ยวฉีดใหม่นะคะ โอเค ครบ สองจุดห้า มิลลิลิตร แล้วก็คลุกให้เข้ากัน หน้าตาน่ากินมากจนเอมม่าอดใจไม่ไหวนะคะ มานั่งเฝ้าเลย เดี๋ยวเราไปดูน้องกินกันค่ะไม่บอกก็รู้ใช่ไหมคะว่าน้องชอบกินแค่ไหนกินเกลี้ยงหมดจานไม่เหลือสักเม็ดเลยค่ะ แถมตอนนี้ยังมาอ้อนขอเพิ่มอีกค่ะ โอ้ยเกินต้านมากลูก อย่ามองแม่แบบนั้นลูก อย่าอย่าพ่อพ่อแม่แม่ที่อยากจะไปตำนะคะ สามารถไปตำได้ที่ร้าน Betapet เขามีจำหน่ายทุกช่องทางเลยนะคะ บ๊ายบาย